มาพี่น้องมื้อนี้สิพามาเปลี่ยนหัวเทียนรถลูกค้าเพิ่นมีความประสงค์อยากสิเปลี่ยนหัวเทียนว่าซั้นก็ได้บ่ขัดดอกจัดให้เลาคือเก่า เอาบล็อกหัวเทียนยัดเข้าไปเลย นี่ทุกคนรถน้ำเค็มโหทำไปรุ่นไปครับกลัวงานจะเข้า ถ้างานเข้าก็สิกลายเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมาอีก นี่ไขออกมา เออ หัวเทียนดนแล้วเราว่า รถเราจอดมาเป็นหลายเดือนครับ เราพารถล่ม บัดนี้เราสิได้เวลาทำงานของเราขาเราหักขาเราเซาแล้วละบัดนี้ ผมก็ใส่หัวเทียนไม้เข้าไปก่อนที่ใส่ก็ทาน้ำมันเครื่องจักน้อยหนึ่งน้ำมันเครื่องใหม่ๆใสๆหมุนเข้าให้เราคือเก่า เราบอกว่าห้ามันขับดีกว่าเก่าตอนมามันสะดุด มันสิบ่สะดุดจั่งใดลูกพี่ปลั๊กหัวเทียนก็หลวมเนาะ ผมก็เลยเช็คให้เรา จัดการเรียบร้อย เราก็ยิ้มยืนยิ้มอยู่ เรามักแฮงเว้าเล่นนำเราไป เออทวนความจำอีกจักน้อย ย่านไขบ่แน่นเนี่ยไข พอตึงๆมือเคสนี่ก็จบงานรับเงินคือเก่าล่ะพี่น้อง จวดจาดไป